สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชา วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับครูอิงอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง รู้จักค้น รู้จักใช้ แต่จะรู้จักค้นจักใช้เกี่ยวกับอะไรนะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักการรู้จักค้นรู้จักใช้ เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตในการหาความรู้ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าอินเทอร์เน็ตไหมคะ แล้วอินเทอร์เน็ตคืออะไร เดี๋ยวเรามาฟังความหมายกันดีกว่า
อินเทอร์เน็ตนั้นย่อมาจากคำว่า International Network หรือ Interconnection Network คือระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ซึ่งเชื่อมโยงเครือข่ายมากมายจากทั่วโลกเข้าด้วยกัน เพื่ออำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูล คัดลอกแฟ้มข้อมูล และโปรแกรมมาใช้ รวมทั้งสื่อสารกันทางอีเมล
ก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาฟังจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ดีกว่าค่ะ
วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายการสืบค้นข้อมูลได้ 2. นักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลความรู้แบบสืบเนื่องได้ 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นและรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย เตรียมความพร้อมก่อนเรียน ให้นักเรียนส่วนการศึกษา สามัญ ความสามารถพิเศษ ILP และส่วนการศึกษา IP ดาวน์โหลดใบกิจกรรม และใบสรุปความรู้ รหัส 1 เรื่อง รู้จักค้น รู้จักใช้ พร้อมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมค่ะ หรือถ้าหากนักเรียนไม่สะดวกดาวน์โหลด นักเรียนสามารถเขียนลงในกระดาษ หรือสมุดให้เรียบร้อยได้ค่ะ
เด็กๆ คะ เวลาที่เด็กๆ ค้นหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต หรือเวลาที่คุณครูสั่งงานให้เด็กๆ ค้นหาความรู้เพิ่มเติม ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต เด็กๆ ทำอย่างไรกันบ้างคะ และเด็กๆ มีวิธีการในการเรียงลำดับขั้นตอน การค้นหาข้อมูลอย่างไร ให้ได้ข้อมูลที่ตรงตามที่เด็กๆต้องการ
วิธีการสืบค้นข้อมูล 1. ระบุคำเพื่อใช้ในการค้นหา วิธีการค้นหาข้อมูลในลักษณะนี้ก็คือ การระบุคำที่ต้องการค้นหา หรือที่เรียกว่า keyword โดยในเว็บไซต์ต่างๆ ที่ให้บริการข้อมูล จะมีช่องเพื่อให้กรอกคำที่ต้องการค้นหาลงไป แล้วจำคำดังกล่าวนั้นไปค้นหาข้อมูล ที่ได้จัดเก็บไว้ในฐานข้อมูลของระบบ เช่น ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหมีแพนด้า ให้พิมพ์คำว่าหมีแพนด้าลงในเว็บไซต์ Google 2. การค้นหาข้อมูลจากหมวดหมู่ การให้บริการค้นหาข้อมูลด้วยวิธีนี้ เปรียบเสมือนเราเปิดเข้าไปในห้องสมุด ซึ่งได้จัดหมวดหมู่ของหนังสือเอาไว้แล้ว ซึ่งภายในหมวดหมู่ใหญ่ ๆ นั้น ยังประกอบไปด้วยหมวดหมู่ย่อยๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้น หรือแบ่งประเภทข้อมูลให้ชัดเจน เราก็จะสามารถเข้าไปหยิบหนังสือเล่มที่ต้องการได้ แล้วก็เปิดเข้าไปอ่านเนื้อหาข้างในของหนังสือเล่มนั้นๆ วิธีนี้จะช่วยให้ค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น หลักการใช้คำในการค้นหาข้อมูล การสืบค้นแบบใช้ keyword เช่น ถ้าต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเครื่องคอมพิวเตอร์ การค้นหาจึงต้องการเนื้อหาที่เจาะลึก การสร้างคำ keyword ต้องใช้คำที่เจาะลึกลงไปเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เฉพาะคำมากยิ่งขึ้น 1. การใช้คำที่คิดว่าจะมีในเว็บไซต์ที่ต้องการจะค้นหา เช่น ต้องการจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ที่ชื่อว่านายอุบล ถ้าเราพิมพ์ข้อมูลที่ช่อง search ว่าอุบล แล้วทำการค้นหาข้อมูล Search Engine จะทำหน้าที่ค้นหาคำ โดยจะค้นหารวมทั้งคำว่าจังหวัดอุบล อุบลราชธานี คนอุบล วิทยาลัยเกษตรอุบล เทคโนโลยีอุบล ซึ่งเราจะเจอข้อมูลจำนวนมาก ดังนั้นการใช้คำในการค้นหาข้อมูล จึงต้องใช้คำเฉพาะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น้อยลง เช่น อาจจะพิมพ์ว่า นายอุบล พิมพ์พิมลวรรณ ซึ่งข้อมูลก็จะมีจำนวนที่น้อยลง 2. ใช้เครื่องหมายคำพูด เพื่อกำหนดให้เป็นกลุ่มคำ เช่น จะค้นหาคำชื่อหนังสือ ที่ชื่อว่าโปรแกรม Photoshop สังเกตว่าคำที่จะค้นหา จะเป็นคำที่ต้องเว้นวรรค เมื่อมีการสืบค้นด้วยการ Search Engine ระบบจะค้นหาคำ แบ่งเป็นสองคำ คือคำว่าโปรแกรม และคำว่า Photoshop จึงทำให้ข้อมูลที่ได้ผิดพลาด ดังนั้นการสร้างคำจึงต้องกำหนดคำด้วยเครื่องหมายคำพูด จึงใช้คำว่า โปรแกรม Photoshop ในการค้นหาแทน 3. ใช้เครื่องหมายลบไว้หน้าคำที่ไม่ต้องการจะให้ปรากฏอยู่ในรายการแสดงผลของการค้นหา เช่น ต้องการค้นหาชื่อโรงเรียน แต่ทราบแล้วว่าโรงเรียนที่จะค้นหา ไม่ใช่โรงเรียนอนุบาล จึงต้องยกเลิกคำว่าอนุบาล โดยพิมพ์คำว่า โรงเรียน อนุบาล ผลที่ได้จะทำให้มีเฉพาะคำว่าโรงเรียนทั้งหมด แต่จะค้นหาคำว่าอนุบาล การพิมพ์เครื่องหมายลบกับคำที่จะยกเลิกต้องติดกัน มิฉะนั้นระบบจะเข้าใจว่า จะค้นหาคำสามคำ คือคำว่าโรงเรียน คำว่าบวก และคำว่าอนุบาล 4. ค้นหาไฟล์เอกสารนามสกุลต่างๆ ในกรณีที่ต้องการค้นหาเอกสารต่างๆ ในรูปแบบของ PDF Document หรือนามสกุลอื่นๆ สามารถทำได้โดยพิมพ์คำค้นหาตามด้วยนามสกุลของไฟล์นั้นๆ เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ PDF หรือวิทยาศาสตร์ป .5 Document ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์เอกสารที่ถูกจัดไว้บนอินเทอร์เน็ตนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับวิธีการสืบค้นข้อมูลผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต หลักการใช้อินเทอร์เน็ตให้กระชับ และตรงกับที่เราต้องการค้นหามากขึ้น เด็กๆสามารถค้นหาความรู้ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างคล่องแคล่วแล้วใช่ไหมคะ ครูมีสถานการณ์ง่ายๆ มาให้นักเรียนช่วยกันแก้ปัญหา ในการค้นหาข้อมูลผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่ 1 เด็กหญิงปราณี ต้องการไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกับครอบครัว ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เด็กหญิงปราณีจึงศึกษาเส้นทางก่อนล่วงหน้า ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต เด็กหญิงปราณีควร search คำว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ search คำว่า สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และถ้าหากเด็กหญิงปราณีต้องการจะทราบเส้นทาง เด็กหญิงควรจะกดหมวดหมู่อะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กดหมวดหมู่ Map นั่นเอง เหตุการณ์ที่ 2 เด็กชายวินัยต้องการศึกษารูปร่างลักษณะของดอกลีลาวดี ว่ามีลักษณะอย่างไร เด็กชายวินัยควรจะ search คำว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ ลักษณะของดอกลีลาวดี และเด็กชายวินัยควรกดหมวดหมู่อะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปภาพนั่นเอง รูปภาพก็จะปรากฏขึ้นมาให้เด็กชายวินัยศึกษา
เด็กๆคิดว่าการค้นคว้าหาข้อมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์และโทษกันบ้างไหมล่ะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตก็มีทั้งประโยชน์และก็โทษ เด็กๆจะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไรให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด และอินเทอร์เน็ตมีโทษอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะคะ
ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต สามารถใช้เป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางวิชาการ ข้อมูลด้านการบันเทิง การแพทย์ และอื่นๆที่น่าสนใจ ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจะทำหน้าที่เสมือนเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ สามารถซื้อขายผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ สามารถเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและสันทนาการ จากการดูสื่อต่างๆ สามารถดึงข้อมูล ดาวน์โหลด ภาพยนตร์ตัวอย่าง ทั้งภาพยนตร์ ทั้งใหม่และเก่ามาดูได้ โทษของอินเทอร์เน็ต 1. ไม่สามารถควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ตได้ 2. ใช้อินเทอร์เน็ตทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการเสียงาน การเรียน และความสัมพันธ์ 3. การใช้อินเทอร์เน็ตอาจจะเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมาก
ถามทวนชวนรู้ วิธีการสืบค้นข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตมีกี่ขั้นตอน
ถูกต้องแล้วค่ะ มี2ขั้นตอนดังนี้ 1. ระบุคำเพื่อใช้ในการค้นหา หรือที่เรียกว่า คีย์เวิร์ด 2. การค้นหาข้อมูลจากหมวดหมู่ สรุปเรื่องรู้จักค้นรู้จักใช้ การใช้งานอินเทอร์เน็ตที่นิยมกันอย่างมาก ได้แก่การเข้าเยี่ยมชมเว็บต่างๆ เพื่อหาความรู้ แต่การเข้าเยี่ยมชมนั้น ในกรณีที่เรารู้ว่าเว็บไซต์เหล่านั้นมีชื่อว่าอะไร เนื้อหาของเว็บมุ่งเน้นเกี่ยวกับสิ่งใด เราสามารถที่จะเข้าเยี่ยมชมได้ทันที แต่ในกรณีที่เราไม่ทราบชื่อเว็บเหล่านั้น แต่เราต้องการค้นหาเนื้อหาบางอย่าง มีวิธีการที่จะเข้าสืบค้นข้อมูลได้ โดยการใช้ความสามารถของ Search Engine ที่มีหน้าที่รวบรวมเว็บไซต์ต่างๆเอาไว้ โดยแยกเป็นหมวดหมู่ ผู้ใช้งานเพียงแต่ทราบหัวข้อที่ต้องการค้นหา แล้วป้อนคำหรือข้อความของหัวข้อนั้นๆลงไปในช่องที่กำหนด และคลิกปุ่มค้นหา ข้อมูลอย่างย่อยๆ และรายชื่อเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้อง ก็จะปรากฏให้เราเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ทันที
ถ้าเด็กๆคนใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรู้จักค้นรู้จักใช้ การใช้อินเทอร์เน็ตในการหาความรู้ เด็กๆสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และส่วนการศึกษาสามัญ ความสามารถพิเศษ ILP และ IP เด็กๆ อย่าลืมส่งการบ้านไปกิจกรรมรหัสที่ 1 รู้จักค้นรู้จักใช้ มาในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ที่ปุ่มส่งการบ้านตามวันและเวลาที่กำหนดค่ะ ในวันนี้เด็กๆ น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะคะ หวังว่าเด็กๆ จะสามารถตอบคำถามในใบกิจกรรม รหัสที่ 1 ได้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ ในคาบเรียนนี้ครูอิงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ